สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็จะมาแชร์นะคะสำหรับใครที่กำลังจะใช้ผงชูรสในการบำรุงต้นไม้ค่ะ ก็มีหลายคนถามดาวกันมานะว่าทำไมใช้แล้วนะคะ ใบเหลืองดอกร่วงเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะเราใช้ไม่ถูกวิธีค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยดาวจะมาแชร์กันนะคะว่าเราไม่ควรใช้ผงชูรสกับต้นไม้ระยะไหน และควรใช้แบบไหนกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยอยู่ในระยะที่เขาเป็นดอกตูมแบบนี้ค่ะ อย่างมะลิของดาวเนี่ยเราตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ ทีนี้ดาวก็บำรุงเร่งดอกเขานะคะ โดยการใช้สูตรต่างๆ ซึ่งก็มีผงชูรสรวมอยู่ด้วยค่ะ พอเขาเริ่มแตกเป็นยอดดอกแบบนี้แล้วนะคะ เราก็หยุดใช้ค่ะ เราจะใช้ในการบำรุงเฉพาะช่วงที่เขาเร่งให้ออกดอกนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ในช่วงที่เขาออกดอกแบบนี้นะคะ ฉีดเข้าไปจะทำให้เกิดเชื้อราแล้วก็ดอกร่วงได้ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงออกดอกไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกหรือไม้ผลแบบนี้ ควรจะงดค่ะ ใช้สูตรบำรุงตัวอื่นนะคะ หรือว่าอาจจะใช้ราดรดก็ได้ค่ะ วิธีการฉีดพ่นผงชูรสในการบำรุงต้นไม้นะคะ ดาวจะใช้ ในอัตรานะคะหนึ่งช้อนชาต่อน้ำหนึ่งลิตรค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดตาดอกนะคะ ใช้สำหรับฉีดพ่นค่ะ แต่วันนี้ฟอกกี้ของดาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณครึ่งลิตรนะคะ ดาวก็ใช้ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ เขย่าแล้วไปฉีดกันค่ะ
สำหรับการฉีดพ่นนะคะ เราก็จะฉีดต้นไม้ที่เราต้องการให้ออกดอกค่ะ แต่เขาเนี่ยยังไม่ติดตาดอกนะคะ อย่างนี้ต้นแก้วนะคะ ที่เราให้ดูเนี่ยเป็นแก้วแคระค่ะ ก็คือเขาเนี่ยยังไม่เริ่มติดตาดอกเลยนะคะ แต่ว่าเริ่มแตกยอดออกมาแล้วนะคะ แตกยอดอ่อน แต่ยังไม่ติดตาดอก เราก็ฉีดพ่นไปเลยค่ะ เพื่อเป็นการเร่งและการบำรุงให้เขาออกดอกนะคะ ต้นนี้ก็เป็นแก้วแคระเหมือนกันค่ะ ก็ฉีดนะคะ พ่นบำรุงไปค่ะ เพื่อเร่งให้เขาออกดอกนะคะ แต่ถ้าเป็นไม้ที่ออกดอกแบบนี้แล้วนะคะ เราใช้โดยการผสมน้ำเพื่อที่จะเอาไปราดรดที่โคนต้นค่ะ และพวกไม้ใบต่างๆแบบนี้นะคะ ก็ใช้ในการราดรดที่โคนต้นด้วยค่ะ จะได้ช่วยให้รากเขาเนี่ยแตกออกมาได้เยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยค่ะ น้ำประมาณนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า ลิตรนะคะ ใส่สองช้อนชาค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ พอผงชูรสละลายแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เอามารดต้นไม้ที่เราต้องการได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักต่างๆนะ หรือว่าไม้ดอกไม้ผลเนี่ยก็เอามารดได้หมดเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่เราเพิ่งจะปลูกไปนะคะ จะเห็นว่าอันนี้เป็นสะระแหน่ที่ดาวชำไว้นะคะ เราทำคลิปให้ดูเมื่อคลิปที่แล้วค่ะ ก็ตามไปดูกันได้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วค่ะ ก็ยังงามสดใสอยู่เลยนะ แต่รากเขาเนี่ยน่าจะยังไม่งอกนะคะ เพราะฉะนั้นดาวก็ครอบไว้ช่วงกลางวันค่ะ พอกลางคืนเนี่ยดาวก็เปิดเขาไว้นะคะ แต่ถ้าเป็นต้นไม้ที่อยู่ในระยะต้นกล้าเล็กๆแบบนี้นะคะ ปริมาณการใช้เนี่ยก็ใช้ให้ลดลงมาค่ะ อย่างน้ำ สี่ถึงห้า ลิตรก็ใส่แค่หนึ่งช้อนชาก็พอค่ะ สำหรับระยะห่างในการใช้นะคะ เราใช้อาทิตย์ละครั้งค่ะ
อย่างไม้ดอกนะคะ ชวนชมค่ะบานหมดแล้วนะ ก็ เอาดอกที่แบบว่าเหี่ยวๆนะคะ เอาออกค่ะ มาสำรวจนะคะ บางคนบอกว่าชวนชมเนี่ยทำไมเวลาออกดอกเป็นดอกตูมแล้วร่วงนะคะ ลองสังเกตแถวเนี้ย แถวก้านดอกบางทีก็จะมีเพลี้ยนะคะ มาเกาะกินน้ำเลี้ยงอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้น มันจะทำให้ดอกร่วงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูบ่อยๆ นี่ อย่างนี้นะคะ ชวนชมของเราเนี่ย ดอกบานหมดแล้วค่ะ ทีนี้พอบานหมดแล้วนะ ไม่ได้เป็นดอกตูมนะ ทีนี้เราก็จะฉีดเลย เป็นการกระตุ้นนะคะ เดี๋ยวประมาณสักพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ย ดอกตรงนี้เนี่ยเขาก็ร่วงอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฉีดเลยค่ะ บำรุงเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ ดอกยังไม่มีเลยค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นพันยักษ์นะคะ พันนี้ ยังไม่มีดอกค่ะ ฉีดเร่งบำรุงไปเลยนะคะ แต่พอเขาเริ่มออกดอกตุมๆเนี่ยเราก็เลิกฉีดนะคะ สำหรับการฉีดเนี่ยก็ฉีดประมาณนะคะ อาทิตย์ละครั้งค่ะ ส่วนสำหรับการราดรดนะคะ ดาวก็รดอยู่ที่อาทิตย์ละครั้งเหมือนกันค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการนำผงชูรสเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยที่ต้นไม้ของเราเนี่ยจะได้ปลอดภัยด้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ